สบายดี สบายดี สวัสดีค่ะ สบายดีเบิดสู่ผู้สู่คนเด้อ มื้อนี้พบกับนุชอีกแล้ว <laughs> มื้อนี้ทุกคน มีข่าวดีที่มาบอก เป็นข่าวดีที่แบบว่า ได้ฟังแล้วชื่นใจขนาดเนาะ เป็นข่าวดีของนุช เป็นข่าวดีของหมู่คู่ทุกคนที่อาศัยอยู่ไทยเนาะ ที่เป็นคนลาวหรือว่าเป็นคน ประเทศอื่นนำเนาะ น่าสิคล้ายๆกัน ก็คืออันนี้ทุกคน เรื่องพาสปอร์ตเนาะ ที่นุชเคยเล่าให้ฟังว่า อันของนุชหั้นมันบ่มีอันชื่อในสำมะโนครัวอยู่บ้านนะ แล้วก็ นุชหั้นต้องการที่อยากสิไปเปลี่ยนเล่มอยู่สถานทูต แต่ว่านุชบ่มีชื่ออยู่ทะเบียนบ้านอยู่บ้าน แล้วก็อันบัตรประจำตัวก็หมด นุชก็เลยโทรไปสอบถามสถานทูตว่ามันเปลี่ยนได้หรือบ่เนาะ จากหลายๆคลิปที่นุชเคยเล่าสู่ฟังเนาะ ก็เลยโทรไปถามเขาเจ้าว่าให้ลองเข้าไปคุยซะก่อน ให้ถ่ายเอกสารมาจากทางบ้าน แต่ว่านุชก็ยังบ่ได้ไปเนาะ เพราะว่าเพิ่นก็เว้าว่าสิเฮ็ดได้หรือว่าบ่ได้หั้นนะ ให้ลองไปสถานทูตซะก่อนเนาะ เอาเอกสารที่เฮามีทั้งหมดไปให้เพิ่น เบิ่งซะก่อนเนาะว่าเฮ็ดได้หรือบ่ แต่นุชก็ยังบ่ได้ไป แล้วทีนี้ น้องอันอยู่บ่อนเฮ็ดงาน อยู่อันแถวๆนี้แหละเนาะ เฮ็ดงานอยู่ใกล้ๆนุชนั่นน่ะ เพิ่นโทรมาถามนุชว่าเฮ็ดได้หรือบ่ เฮ็ดแนวใดแด่ แต่ว่านุชก็ยังบ่ได้ไป นุชก็เลยให้คำแนะนำไปว่าเฮ็ดแนวนั้นเฮ็ดแนวนี้ เพราะว่านุชหั้นคุยกับสถานทูตมาก่อนแล้ว แต่ว่า นุชหั้นยังบ่ได้ไปเนาะ แต่ว่าน้องหั้นดำเนินเรื่องก่อนนุชอะทุกคน เก่งขนาดเลยเนาะ ไปก่อนนุชอีก นุชก็เลยให้เบอร์สถานทูตนี่ไปเด้อ แล้วก็ให้ลองไปโทรถาม แต่น้องหั้นไปเลยทุกคน เอาพาสปอร์ตไปเลย ก็คือเปลี่ยนเล่มคือกันกับนุชเลย ไปสถานทูต ไปสถานทูต มื้ออันน่าสิประมาณอาทิตย์ก่อนเนาะ น้องแวะมาหานุชนะ นุชก็เลยบอก เฮ้ย อีหลีบ่ ดีใจอะ อีหลีบ่ นุชก็เลยว่า น้องก็เลยบอกว่าเฮ็ดได้เอื้อย ตอนแรกว่าสิอัน โทรถามแล้ว แต่ว่าน้องหั้นย่างมาหานุช แต่นุชหั้นลืมถ่าย <laughs> รูปไว้เนาะ น้องย่างขึ้นมาหาเลย นุชเฮ็ดงานอยู่มื้อนั้นนะ น้องบอกว่าไปตั้งแต่เช้าเด้อ คำสิไปเนาะ ไปตั้งแต่ 6 โมงเช้าเนาะ เพราะว่านั่งแท็กซี่ไป นั่งแท็กซี่ไปอัน เพราะว่าอัน ก็เอิ้นหยังนะ สถานทูตเนาะ สถานทูตเขาเจ้าอยู่พู้นเนาะ บ่ได้อยู่แถวนี้ น่าสิอยู่ในกรุงเทพฯ พู้นเนาะ น้องไปมา ปรากฏว่า เฮ็ดได้ทุกคนเนาะ ปรากฏว่าเฮ็ดได้ น้องบอกว่าให้เตรียมเอกสารไปเด้อ มันสิมีเอกสารนะ ก็คือสำเนาทะเบียนบ้านของเฮาที่อยู่ลาวเนาะ ให้เขาเจ้าส่งรูปมา ส่งรูปมาแบบว่าเอาที่มันแจ้งๆ อีหลีเนาะ มันสิมีหน้า1หน้า2หน้า3เนาะเดี๋ยวหนูสิขึ้นรูปไว้ให้ แต่ว่าเอาให้มันแจ้งๆอีหลีบ่มีอันรูปเฮาก็ได้บ่มีชื่อเฮาก็ได้เนาะเพิ่นเว้าหั่น บ่มีก็ได้ตอนแรกหั่นน้องก็คิดว่าสิบ่ได้เนาะแต่ว่าพอไปแล้วเพิ่นเว้าว่าเฮ็ดได้เอ้ยแล้วก็ว่าถ้าเฮ็ดได้ก็ดีเนาะ สิได้บ่ต้องอัน เมื่อเฮ็ดอยู่พุ่นมันยากอะนะเพราะว่าเฮ็ดอยู่นี่ก็ราคามันก็ถูกกว่าคือมันสะดวกสบายสำหรับเฮาพร้อมรถลาเวลาไปเวลามามันไวอะทุกคนสำหรับอยู่ลาวนี่มันยากเพราะว่า อยู่ในตัวเมืองเนาะเฮาก็บ่ได้เป็นคนบ้านนอกบ้านนาเนาะเพื่อสิไปในเมืองคือเอาง่ายๆว่าเฮาสะดวกกับอยู่ไทยมากกว่าเนาะเพราะว่าเฮาคือกันกับอยู่ไทยนี่มันเป็นบ้านเฮาแล้วนะเนาะไปใส่มาใส่มันก็สะดวกแบบนี้นะ น้องไปเฮ็ดมาเมื่อนั้นนะ แล้วก็อันสิ่งที่ต้องเตรียมก็คือน้องบอกว่าให้เตรียมพาสปอร์ตเฮา บัตรประชาชนเฮาถึงมันสิหมดอายุแล้วแต่ว่าเอาไปก็ได้แล้วก็สำเนาทะเบียนบ้านของเจ้านาย แล้วก็มีสำเนาทะเบียนบ้านของเฮาที่อยู่ลาวให้เขาเจ้าส่งมาเนาะอย่างละชุดชุดของเฮาอันนึงก็คือพาสปอร์ตก็ต้องถ่ายเอกสารไปนำแล้วก็ชุดอัน สำเนาทะเบียนบ้านอยู่ลาวก็ต้องถ่ายเอกสาร คือเขาเจ้าส่งมาแล้วเขาก็ไปปริ้นเนาะเอาที่มันแจ้งๆอีหลีแล้วก็อันสำเนาทะเบียนบ้านของนายจ้างหรือว่าเป็น สำเนาบัตรประชาชนหรืออย่างสักอย่างเนาะของนายจ้างนี่แหละนุชก็ งงว่าอะคือต้องใช้ของนายจ้างเนาะน้องว่าแต่ก่อนท่านบ่ได้ใช้แต่ทางสถานทูตบอกว่าเดี๋ยวนี้ท่านต้องใช้แล้วเนาะก็บ่ฮู้คือกันเกี่ยวกับเพราะว่าอัน การที่เฮาบ่ได้เมื่อตอนที่เขาเจ้าเปลี่ยนสำมะโนครัวอยู่ลาวหรือบ่เนาะเพราะว่าตอนที่เขาเจ้าเปลี่ยนนี่คือเฮาเฮ็ดงานอยู่ไทยเขาเจ้าก็น่าสิต้องการการยืนยันว่าเฮาพักอยู่ไทยนี้ อาศัยอยู่กับนายจ้างคนนี้นะระหว่างที่เขาเจ้าเปลี่ยนสำมะโนครัวอยู่บ้านก็เลยบ่ได้เมื่อเปลี่ยนอีหยังประมาณนี้หรือบ่เนาะแต่ก็บ่แน่ใจ หรือว่าอาจสิเอามายืนยันว่าเฮามีตัวตนอีหลีแบบนี้เนาะ แล้วก็ในการสัมภาษณ์น้องก็บอกว่าเขาเจ้าก็สัมภาษณ์หลายอย่างอยู่คือกัน ก็อย่างเช่นว่า เป็นเหตุผลอีหยังคือบ่ได้เมือตอนที่เขาเจ้าเปลี่ยนเนาะน้องก็บอกแล้วว่าน้องเฮ็ดงานอยู่ไทยก็เลยบ่ได้เมือแล้วก็มีอันที่สอง ก็คือน่าจะเป็นว่าเฮาพักอยู่ไสอีหยังประมาณนี้เนาะน่าสิมีหลายอย่างน้องก็บ่ได้เล่าหมด <laughs> นุ่นก็ บ่ได้ถามละเอียดปานใดแต่ว่าก็น่าสิประมาณนี้เนาะระหว่างการสัมภาษณ์เนาะแล้วก็ พอแล้วน้องบอกว่าเขาเจ้าก็ ให้เอาเบอร์โทรเฮา เบอร์โทรทางบ้านพร้อม เพราะว่าเขาเจ้าน่าสิโทรมาสอบถามว่าเฮามีตัวตนจริงหรือบ่เขาเจ้าก็เลยเอาเบอร์เฮา แล้วก็เบอร์ทางบ้านพร้อม ให้สถานทูตไปนะเพราะว่าเขาเจ้าสิโทรมาถามอยู่ทางบ้าน เบอร์ทางบ้านนี่สิเป็นเบอร์พ่อเบอร์แม่เบอร์พี่น้องเบอร์ญาติที่สามารถติดต่อได้ คือต้องเป็นภายในครอบครัวเฮาเนาะสิเป็นหมู่คู่สิเป็นแบบ ญาติห่างๆนี่บ่ได้ต้องเอาภายในครอบครัวเฮาอย่างเช่น พ่อแม่น้อง อ้ายเอื้อน้องนี่แบบนี้ได้เนาะคือที่มีหน้ามีตาอยู่ในครอบครัวเฮาที่มีชื่อในสำมะโนครัวว่าซั่นเถอะเนาะ เขาเจ้าสิโทรมาถาม เมื่ออัน สิโทรหรือบ่โทรนุชก็บ่ฮู้เนาะแต่ว่าเขาเจ้าน่าสิขอไว้ก่อนเนาะ แล้วพอแล้วแล้วน้องบอกว่า ค่าเปลี่ยนท่านประมาณ 3,500นะทุกคนเนาะ3,500 บาทใช้เวลาประมาณน่าสิเดือนหนึ่งเนาะน้องบอกว่าเดือนหน้าได้ ประมาณนี้ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเฮ็ดอยู่ลาวนี่ถ้าเกิดมือเปลี่ยนเล่มใหม่ทุกคน คือเราไปเฮ็ดเองมันอาจสิบ่แพงแต่ว่า มันสิแพงอยู่ที่เราบ่รู้จักอิหยังแบบนี้นะมันก็เลยน่าสิเสียค่าใช้จ่ายหลายอย่าง อย่างเช่นค่ารถค่าเรือค่ากินค่าไปอิหยังแบบนี้เนาะค่าเอกสารถ้าสมมุติว่าเราเอาลงไปให้แบบ เขาเจ้าเซ็นอยู่ในเมืองแล้วขึ้นมาเซ็นอยู่ถึง บ้านนุชแบบนี้ถ้าเกิดว่ามันแล่นไปแล่นมามันก็สิเสียหลายอย่างจักหน่อยเซ็นบ่ถูกแด่อันนี้บ่ถูกแด่มันต้องเที่ยวแก้เที่ยววน ทางบ้านก็เลย ส่วนหลายเขาเจ้าก็เลยจ้างเฮ็ดทุกคน จ้างนี่แหละคล้ายๆโบรกเกอร์นี่เนาะอยู่บ้านนุชเพิ่นสิฮ้องว่านายหน้า จ้างนายหน้าเฮ็ดให้ มันก็เลยแพง ต่ำๆสุดก็คือประมาณ5-6,000 บาทอะทุกคน ความจริงมันเฮ็ดบ่ฮอดดอกเนาะแต่เขาเจ้าก็บวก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 ขึ้นไปเพราะว่าเราบ่ได้ไปเองไงเราก็ไปแค่สัมภาษณ์แค่นั้น แล้วเขาเจ้าก็ ดำเนินเรื่องให้ทุกอย่างฮอดมื้อออกเขาเจ้าก็เอามาให้เราแต่ว่าเราก็จ่ายแพง อย่างเช่น 5,000ของนุชหั้น บอกว่าเอาด่วนเนาะเอาด่วนนี่ประมาณอาทิตย์หนึ่งนี่5,500แต่ก็บ่ด่วนดอกทุกคนประมาณได้นะประมาณ10มื้อนี่แหละเนาะความจริงมันด่วนมัน7มื้อเนาะแต่ว่าของนุชนะประมาณ10มื้อน้อยๆนี่แหละเนาะ จ่ายไป5,500 5,500นี่นุชเฮ็ดมาตั้งแต่โดนแล้วเด้ โดนแล้วตั้งแต่ยังบ่มีโควิดก็คือน่าสิหลายปีแล้ว จนณปัจจุบันนี้จนว่าเล่มมันสิหมดแล้วเนาะ <laughs> เล่มนานที่มันต่อกันจนสิหมดแล้ว แต่ปัจจุบันนี้ก็บ่ฮู้ว่าเท่าใดเนาะเพราะว่าช่วงโควิดนี่มันบ่มีไผที่สามารถเฮ็ดเข้ามาไทยเนาะมีแต่เขาเจ้าเมือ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  เมืออย่างเดียวบ่สามารถที่เข้ามาได้ นั่นแหละนุชก็เลยตัดสินใจว่าถ้าเกิดว่าเปลี่ยนก็คืออยากเปลี่ยนอยู่ไทยนี้ มันสะดวกหลายๆอย่างค่าใช้จ่ายก็บ่สูงส่ำอยู่ลาว ไปไสมาไสมันก็สะดวกมีรถมีลาแบบนี้นะนุชก็เลยอยากเปลี่ยนอยู่นี้ เปลี่ยนได้ยินน้องไปเปลี่ยนมาแล้วนุชก็โอ้ยโล่งใจ แต่ก็บ่ฮู้ว่าสำหรับของตัวเองนี่มันสิเปลี่ยนได้หรือว่าบ่ได้ เพราะว่ามันก็อยู่ในกรณีเดียวกันอ๋อแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนาะเอ้ยปาเราก็เคยแนะนำนุชมาว่าให้จ้างโบรกเกอร์เด้อ จ้างโบรกเกอร์เด้อล่ะแล้วว่าหันเพราะว่านุชลงคลิปไปแล้วก็เบิ่งเราก็เลยโทรมาถามว่าจ้างโบรกเกอร์ก็ได้แล้วว่าหัน บ่ฮู้เขาเจ้าเฮ็ดแบบใดแต่ว่าเอ้ยหันจ้างเฮ็ดให้น้อง อยู่นำร้านของเอ้ยนี้เสียไปประมาณ7,500แล้วว่าหัน7,500แต่ว่านุชบ่ฮู้ว่ามันรวม การปั๊มวีซ่าอยู่ตม.นำหรือบ่เพราะว่า เฮาไปย้ายไปเปลี่ยนเล่มนี่นะคือวีซ่าเฮ็ดงานเฮามันอยู่ในเล่มเนาะมันก็ต้อง ได้โยกออกไปเล่มใหม่ คือสถานทูตบ่สามารถโยกให้เฮาได้เฮาต้องมาที่ตม.อีกเทื่อหนึ่งเนาะก็คือเสียเงินอีกรอบหนึ่ง <laughs> ย้ายตาปั๊มที่เป็นวีซ่าหรือว่าบัตร MOU เฮานั้นเข้าพาสปอร์ต ก็คือต้องเสียเงิน บ่ฮู้ว่าเสียเท่าใดแต่ว่า หลายปีก่อนนั้นหมู่เคยไปเฮ็ดอยู่เนาะประมาณ 1,500 แต่เดี๋ยวนี้บ่ฮู้ว่าเท่าใดเพราะว่ามันผ่านมาประมาณ 2-3 ปีแล้วนุชก็ยังบ่เคยไปเปลี่ยนเนาะ แล้วของเอ้ยปานเราว่าเราจ้างโบรกเกอร์เฮ็ดทัน 7,500 นุชก็เลยถามว่าเอ้าเอ้ยปา แล้ว อัน บัตรแรงงานเด้เขาเจ้าย้ายให้หรือบ่แล้วว่าก็น่าสิย้ายนะเราว่าหั่น เราก็บอกว่าน่าสิย้ายนะเพราะว่าจ่ายไป 7,500 เขาเจ้าก็เฮ็ดให้หมดเลยเนาะแต่ว่าของ น้องที่อยู่นำเอ้ยปาเรา บ่ได้เล่มเก่ามาเนาะ เล่มเก่าที่เป็นเล่มพาสปอร์ตนี่นะ นุชก็เลยถามเนาะแต่ว่าก็อัน คิดอยู่ในใจว่าถ้าเกิดว่ามันบ่ได้อีหลีเนาะก็สิจ้างคือเอ้ยปาเราแนะนำมาคือจ้างโบรกเกอร์ให้เขาเจ้าเฮ็ดให้เนาะแต่ว่าน้องไปเฮ็ดมาแล้วนุชก็เลยว่า น่าสิลองไปเนาะ แต่ยังบ่ได้ไปช่วงนี้รอเก็บเงินอีกจักหน่อยเพราะว่า <laughs> ช่วงนี้ รายจ่ายนุชมันหลายนะนุชก็เลยเพิ่งสิเคลียร์ปัญหาทางบ้านหากันแล้วเนาะก็เลยรออีกสักหน่อยเก็บเงินสักหน่อยแล้วก็สิลองไปปรึกษาสถานทูตเบิ่งเนาะ ถ้าได้ก็คือสิเป็น ดีใจขนาดเลยเนาะเพราะว่า มันเป็นช่วงโควิดอะทุกคนสิไปสิมาแบบ มันยากอะสิไปสิมาสิข้ามด่านนี่อย่างมันยากแล้วเนาะบ่ฮู้ว่าสถานการณ์เป็นแนวใดแด่เนาะตอนนี้เนาะ อยากเมือบ้านก็อยากเมือแต่ว่ามันก็ยากหลายสิ่งหลายอย่างเมือแล้วเพื่อสิได้เข้ามาเพื่อสิอันโอ้หลายสิ่งหลายอย่างเนาะเฮาแฮ่งเป็นคนที่แบบว่าบ่ฮู้ กฎหมายบ่ฮู้อิหยังพวกนี้เนาะ ถ้าเฮ็ดอยู่ไทยได้ก็ดีใจ สิได้เฮ็ดงานอย่างสะดวกเนาะ แล้วก็ค่าใช้จ่ายมันก็ถูกพร้อมเนาะ โอเคนุชก็มาเล่าสู่ฟังเพียงเท่านี้เด้อ ฝากถึงพี่ๆอ้ายๆหมู่คู่ทุกคนเนาะที่เกิดว่า ถ้าเกิดว่าผู้ใดพาสปอร์ตเมิดหน้าเล่มหรือว่าพาสปอร์ตเมิดนี่นะสามารถไปเปลี่ยนอยู่สถานทูตได้เลยเนาะเดี๋ยวนุชจะเอาเบอร์สถานทูตขึ้นไว้ให้พร้อมนุชมีอยู่เนาะ แล้วก็ลองโทรไปปรึกษาเพิ่นก่อนโทรไปถามแล้วก็ทางที่ดีนะคือเฮาถ้าผู้ใดอยู่ใกล้นะ ไปถามเลยนุชว่านะไปถามสถานทูตเลยมันเป็นความ ชัดเจนแล้วก็เป็นความที่ เฮาสิได้อันนั้นจิตใจนะสิได้สบายใจเนาะไปสถานทูตเลยไปถามเลยเนาะเขาเจ้าบ่ได้ห้ามบ่ได้ว่าอิหยังอยู่แล้ว ไปถามเพื่อความแน่ใจเพื่อความชัวร์ คือเฮาเฮ็ดงานเฮาก็ต้องการความปลอดภัย ต้องการอีหยังทุกสิ่งทุกอย่างให้มันอำนวยความสะดวกให้เฮาหั้นน่ะเนาะ ฝากบอกพี่ๆ อ้ายๆ เอื้อน้องคนลาวเนาะที่อยู่ไทยพร้อมเด้อว่าสามารถต่อพาสปอร์ตอยู่ไทยได้โดยที่บ่มีชื่อในสำมะโนครัวก็ได้เนาะ ก็คือไปเปลี่ยนเล่มได้เนาะ ค่าใช้จ่ายคือก็บ่ได้แพงเนาะ ก็ประมาณ 3,500 นี่เองเนาะ ลองโทรไปถาม โทรไปคุยเพิ่นได้เนาะ ฝากถึงสู่ผู้สู่คนแหน่เด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์ไปฮอดให้คนที่บ่ฮู้จักคือกันกับนุชได้ฮู้จักได้เด้อ โอเค เดี๋ยวนุชก็สิขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ มาเล่าสู่ฟังเพียงเท่านี้เด้อ <laughs> ถ้าผู้ใดมาก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้นุชแด่เด้อ ถ้ามีคลิปอิหยังที่มันเรื่องราวอิหยังที่มันดีๆ มีประโยชน์อีก นุชก็สิมาเล่าสู่ฟังอีกเนาะ สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน สบายดี สวัสดีค่ะ